สวัสดีจ้า พี่น้องมาค่ะ พี่น้องค่ะ มากินของอร่อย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 ที่สุดในโลกนำกันเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ อะไรก็ไม่รู้ แหนมเนือง พี่น้องค่ะ ชุดละ 200 บาท
ครับ
มาค่ะพี่น้องค่ะ มา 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 มากินแหนมเนือง ตอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ว่าไปพี่น้อง หากะกลับมาแต่ข้างนอก โอ้ย ก็เบาๆ หน่อยเถอะเนาะ เสียงดัง
ใส่ไมค์พร้อมเด้อ ให้ใส่ไมค์
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากิน
นี่ยังลูกข่อย ลูกข่อยกินยัง
แช่ก่อนเด้อ แช่เส้นก่อนพี่น้องค่ะ เฮาสิใส่จั่งใดก็ลืมข้าว <laughs> กินของซุมื้อนี้ก็กินยากยากเด้อพี่น้อง เออ ข่อยละงึด เบิ่ง ข่อยสิปูก่อนเด้อ ปูแผ่นก่อน ผักใส่ บ่มีฮอดข้าวปุ้น พี่น้องคะ ข้าวปุ้นเบิดละมั้ง บ่เห็นเพิ่นให้ข้าวปุ้น ปุ้นเบิด ชุดละ 200 พี่น้องค่ะ ได้แหนมเนืองมากิน อ๋อ นี่เพิ่นมีน้ำสมุนไพรให้นำเด้อ อันนี้เพิ่นให้ลองเอามากิน กระหายฮ้อนบ่เพิ่นว่า ลองเอาไปกินเบิ่งเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ใส่หมูบาด ลูกข่อย มาเด้อค่ะเด้อ ฮะ
ไปตลอดกาล
เว้าเป็น มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกัน เล็บกะบ่มี แหนมเนืองจะไปกินอยู่ไสนะอร่อย อยู่ไสนะพี่น้องลืม
หนองคาย
อยู่หนองคายเนาะ แหนมเนืองหนองคายจะอร่อยมาก แต่อันนี้ก็แซ่บค่ะพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บ
ต้นฉบับคือหนองคาย
อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ
อันป้ายายเล่าน้ำยังให้เจ้า ร้านเขาอยู่ไกลกว่าแม่ เขาตอนเขาซื้อ
อยู่ข้าง อยู่ในเมืองหั่นล่ะ
ปั๊ม ปตท. เนาะ
ข้างๆ ปั๊ม
แล้วให้น้ำมาขวดหนึ่งเด้
ใส่นางเลิศนำ จะมีหมากกล้วยเด้อพี่น้อง กล้วยตานี หมากเฟือง กระเทียมนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้าง มีแค่นี้
แซ่บอยู่บ่แม่
แซ่บค่ะ แซ่บ พอกินอยู่ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง บ่าวเพชรสิพาไปกินหมูกระทะริมโขง ก่อนคนผัดหลายหลายก็เลย
อืม
เขาจะเปิดเพลงว่างานงำเมืองอยู่ก็เลยบ่กินพี่น้อง ก็เลยได้แหนมเนืองมากิน
นี่เขาเจ้ามีฮอดอัน
ชุดละ200 บาท
มีฮอดนั่งในเป็นเก้าอี้อิหยังบ่เป็นโฟมแดงๆอยู่แบบ อืม แล้วไอ้พี่น้องเบิ่งแนะนำมันยายเล่าให้สุดยอดเลย ให้เบิ่งเลยสิ
อืม
คันบ่แช่น้ำกินบ่ได้เลยติแม่เนี่ย
กัดได้บ่นี่แข็งกระดอก
แข็งครับ
อืมอืม
อ๋อ ถึงน้ำแล้วก็อ่อนยวบเลย
อืม แผ่นเมี่ยง โอ้ยเผ็ด เสียอย่างเดียวบ่มีข้าวปุ้นข้าวปุ้นหมดในตู้อะมีอยู่ค่ะบ่ได้อุ่น เข้าตู้เย็นได้มันละแข็งแจ๊กแลก
ว่ามันยังดอกมื้อนี้เจ้ากินข้าวปุ้นไปแล้วเด้
ข่อยกินได้เบิดมื้อคำว่าข้าวปุ้นของข่อยมัก
ทดแทนทดแทนจนกินข้าวปุ้นไปแล้ว
ข่อยมักที่สุดคือข้าวปุ้นแหละ
อืม
บ่กินข้าวก็ได้มื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวจักคำเลยพี่น้อง
แต่การอาหารที่ว่าเพชรกิน บ่เบื่อกินได้ตลอดที่นี่ก็คือ ซอยจุอ่ะพี่น้องซอยจุกับตำบักหุ่งแกงหน่อไม้แค่นั้น แม่นบ่าวเพชรยอมรับอีหลีว่ามักซอยจุอีหลีเด้ แต่ว่าช่วงนี้ก็ อาทิตย์หนึงกินเที่ยหนึง
ได้กาแฟมากินเด้อพี่น้อง ได้กาแฟเซเว่นมากิน
เจ้าสินอนหลับบ่ล่ะมื้อแลง นอนหลับบ่ล่ะมื้อแลง
โธ่ มื้อใดข่อยนอนบ่หลับข่อยก็กลนปาดปาดซุมื้อเด้อล่ะกาแฟแห้งบ่แห้งข่อยก็กลนได้พี่น้อง ถ้าตัวบ่ตดใส่บ่าวเผ็ดพร้อม
มันบ่ตดจังได๋
ตดอยู่บ่
ว้ายปุ๋งเหมือนหยังแต่ยังบ่แลง
<laughs> หูเมื่อเด้อพี่น้อง
อืม นอนอยู่บ่ได้ก็ยังปุ๋งปุ๋งอยู่
หลับได้คือเก่า
รับได้บ่ยังสิรับบ่ได้13 14 ปี15 ปี ตั้งปี 2007
14 อีกครั้งติ
อืม ตั้งแต่2007มา2020ก็13 ปี ใน2021ก็14พอดีเลย
นิรันดรเด้อพี่น้องค่ะ
อืม ได้
เอาแต่ว่าสิกินคือไปนั่งเบิ่งบัดนี้
นั่งให้กำลังใจครับ
เออมาให้กำลังใจได้บ่ได้เสียใจ
มาเฮ็ดกินบ่เป็น คือบ่ถนัดคือซอยจุไหลกันนะสนเอา
<coughs>
ไอ้หยังบ่แม่นรักแรก
เอามันกล้วยตานีนี่เห็นบ่นี่
<laughs> นึกว่ารักแรกครับ มาเด้อพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับงามเด้อ
มันบ่มีข้าวปุ้น
หมูมันคักมันน้ำจิ้มสุดยอดเรื่อง
แซ่บ
สังเกตคือเนาะ
ก็เอาหมักพริกใส่นิดนึง ต้องใส่พริกนำ
เด้อ คักขนาดนี้ไม่โค้งมันเนาะ มือเอาให้ ยังแข็งอยู่มาแล้วครับเป็นแบบ โอ้จนแช่น้ำโดนเติบเลยเนาะ ก็ยังหรอกพี่น้องนะมันเสี้ยนเม็ดไข่ยังบ่เคี่ยงกันมัน เอาไปกระซีมมาซื้อหรอก คำเดียวบ่
จะกินเบอร์เกอร์มาก่อนห้าวหัวนี่พี่น้องเพิ่นก็เลยบ่อยาก
เออ
คอยแวะเซเว่นคอยซื้อขนมให้พ่อกับลูก
แม่น ลูกคอยก็ใส่กล่องแต่ว่าอิ่มอังปัก น้ำเนี่ยคุณยายเล่าให้เนี่ยแล้วว่าเอามากินดูนะหนูนะอร่อยนะมาเลยมาแซ่บได้มาเลย ขอบคุณครับซื้อแหนมเมืองแล้วแถมมานะ น้ำแล้วใส่ยังบุกไม่หมดคือขนมกินมัน ขอบคุณขอให้ร้านยายเราขายดีๆร้านเราอยู่ทางปั๊มปตท
ขายดีอยู่แล้วล่ะร้านใหญ่ปานนั้น
อยู่ใกล้ๆว่าปั๊มปตทที่เซ็นไปหอแก้วเนาะ ตรงข้ามทางคนละ มันอยู่ทางเดียวกับปั๊มน้ำมัน
เอาปากเอาปาก
อืม
ได้
อืม อืมยอดเลย
คืออะไร คืออะไร
แต่ จะใส่บักพริกเยอะมวย
ตอนเดียว
อืม
<laughs> มันเผ็ดบ่
อืม
ใส่ตอนเดียวนี่เดี๋ยวตอนน้อยๆนี่มันใส่อะนี่นี่
ที่เผ็ดอ่ะ โอ้มันต้องกระเทียมน้ำเนาะ
กระเทียมเนาะ
อืมนั่นแหละกล้วยอยู่นั่นมันบอก
กล้วย
ไอ้น้ำกล้วย เรากินอันนี้แม่ที่มันก็เสือก แซ่บเนี่ย
อยากกินแหนมเนือง เอ้ย อยากกินเมี่ยงโคตรเนี่ยให้อ้นน้อยซื้อฝากมาให้กันนะ
โอ้เมียงโคตรนะคล้ายๆข้าวเหนียวเนืองเห็นป่ะ
แซ่บ
นี่น้องคงไม่เมื่อไหร่บ่ อยากได้ อันนั้นนะใส่ของหมูอันนี้ข้างนอกอันนี้แซ่บ ก็มันซีนนะ กินมาเด้อไม่ต้องจงเด้อกินเลย ข้อยว่าเจ้ากินแต่กับผักน่ะแซ่บกว่าเจ้าใส่อันนี้
เค็มเนาะ
เออ จักมันอิหยังบ่
ข่อยก็ยังบ่มักเลย
ข้อยว่ากินผักกับอันนั้น
มันบ่มีข้าวปุ้นซื่อๆ เลยกิน ถ้ามีข้าวปุ้นบ่กินซ้ำ กินแหนมเนืองนะ แต่บ่มักกินแผ่น
กินผักกล้วยกล้วยกล้วยใส่ แซ่บกว่า มันบ่แซ่บนำแผ่นอันนี้นะ มันแล้วแต่ผู้มักเนาะ เพราะว่าใส่แต่ผักสดๆ จังซี่ครับ ข้อยบ่คิดฮอดหยัง บ่คิดฮอดแต่เพี้ยขมลำๆ ซอยตอนแดงๆ ตับตอนแข็งๆ เอาบ่วงตักน้ำเพี้ยจุบเข้าไปเนาะ ตับกับ 30 กีบพันใส่กันแล้ว ซดกูหวบเข้าไป ตามด้วยผักเสริมลาว กัดพรวดเลย น้ำลายแตกว่าบ่ดอก แต่ทางที่มันแบบแพงตับบัด มันขอซื้อพิเศษมันก็บ่ให้ มันว่ามันบ่คู่กันเนาะแม่
อยากได้ตับบ่
อยากได้อยู่กับทางพ่อค้า ดูแลพ่อค้าถามว่าเจ้าคือบ่ซื้อเป็นโตไปขาย
เดี๋ยวสิให้อุ่นน้อยซื้อฝากมาให้
แม่นอยู่ ซื้อมาทางเรา พอไปถามร้านดูแล้วจังว่าเพิ่นว่า อันเขาเจ้าอยากได้เจ้าคือบ่ซื้อขาดไปขายโลด ซื้อโตไปขายกินโลด <laughs> เจ้าตับหลายแล้วว่ะ
เอาผู้เดียวก่อนสิ
เออ บ่ มันไปซื้อ สมัยตะกี้ดอก อันเว้าเพิ่นว่า
โอ้ย คนละยังหัวอยู่
เออ อันนี้บ่แม่นว่ามาอยู่กับสาวมนนะ เว้าอยู่กับหมู่ สมัยอยู่บ้านหนองจิกตะกี้นะ ก็สมัยว่าเป็นวัยรุ่นดอกตะกี้เนาะ ก็มึนเนาะ ไปกับหมู่เนาะ คันซื้อเนื้อนะครับ อันเท่าไหร่น่ะ โลนึง ตะกี้ก็ 100 กว่าบาทคือกันแหล้วเนาะ อันเพิ่นก็ให้มา เอาตับคือได้หน่อยแท้ เอาให้จักหน่อยแหน่ เอาให้ เอาปาดให้ซุมห้านี่ แล้วก็ปาดให้ ใหญ่กว่านิ้วโป้จักหน่อยแล้วปาดให้ โอ้ คันสิปาดซ้ำนี่ จักสิปาดให้หยังเนาะ เออ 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 สองเตียเป็นหยัง เออ หยัง มีเงินบ่ เท่าไหร่ล่ะ นั่นตัวหนึ่งอยู่หลังของนั่น เอาไปกาวโลด แค่ได้ตับหลายกว่านั้น โอ้ย หัวเลยวันนี้ คือหยอกแล้วเอาสิเราไปซื้อหลายจนลืมคน
เมื่อวานนี้เห็นแม่ค้าเขาเจ้าว่า ฟ้าผ่างัวตายหกโต
เอาอยู่ไส
งัวราคาเป็นแสนนะ ตัวละเป็นแสนๆ อ๋อ อยู่เหล่าคาม
เอา โอ้ย แต่ที่ต้นเจ้าของมันเนี่ยแม่
อยู่บ้านเหล่าคาม รัฐบาลซอยอยู่เด้ล่ะ
ซอยอยู่มันเป็นภัยธรรมชาติเนาะ
แม่น รัฐบาลซอย
ซอยปานใดก็บ่เกินครึ่งดอก มันก็สิซอยแบบสมมุติว่าทรัพย์สินเสียไป 100,000 บาท มันก็สิซอยดอก 50,000
เห็นเขาว่ารัฐบาลซอยอยู่
ว่าสิซอย
หกโตตายไปเลย ฟ้าผ่าตาย
ว่ามันดูแลคนทั่วโลกทั่วประเทศเนาะ
แต่เสียดายว่ะ
เสียดาย
งัวอัน
บ่แม่นงัวขา แต่มันว่างัวพันธุ์งามครับ
เออ งัวพันธุ์หูยาวๆ ค่ะ
โอ้ แต่อีกคนเจ้าของ คันในกรณีฟ้าผ่าแล้วนี่เนื้อมันเอามากินได้บ่
กินได้สิ มันสิเป็นหยัง
อ๋อ บ่ได้เกี่ยวเนาะ
เขาก็พากันกินกันว่าซั่น
ตายมีไหมนี่ก็เฝ้าเอาเลียด
เออ เขาก็ฆ่าตกพูด ตกพูด เบิดขายเบิดบ้าน เขาก็ขายนำแหละ
โอ้
แล้วเขาฟ้าวตกพูดเลยล่ะ
เออ
พูดละ 500 พูดละ 1,000 ก็ว่าไป เขายังว่าต้นหนึ่งจากราคาเป็นแสนขายได้แค่หมื่นกว่าบาท
โอ้ ว่าง่ายๆ ก็ว่าสมมุติว่างัวจักโตจะว่า
หก
หกโต ตีไปโลดว่าราคาประมาณ 800,000 เนาะ เอาตีไปโลดล้านเนาะ เอางัวงามเนาะ ราคาล้านบาท ขายก็จะได้อยู่ดอกประมาณรวมหมดขายสิ้นได้บ่แสน
ก็สิประมาณนั้น
เออ หกโต
ทำแบบงัวตายเนาะ
เออ เอางัวตาย
โอ้ย พอเลยเด้อพี่น้อง อิ่มแล้วเด้อ ยาวไปเจ้า ถ้าเว้า ถ้าเว้ายาวเพราะอย่างนี้นี่
เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลาพาจากกันไปค่ำคืนนี้ ไว้
ก็ลืมข้าวข่อยอันถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง เว้าพ่อใหญ่เพชร <laughs> เอ้า คือว่า คือพี่บ้านเนาะพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ครับ ก่อนสิไปนี่มื้อนี้เจ้างามๆ เด้
ข่อยก็ลืมข้าวพี่น้องค่ะ
เป็นน้ำพ่อเจ้าสวยขึ้น
สวยก็สวย
<laughs> พี่น้อง